แม่เฮ็ดหยังหาหยังมุกมุกกวนๆแท้จ้า
อ๋อแม่แม่อันสิเบิ่งอันใบที่แม่จดอัน
ไป
ตัวเลขที่ว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่นะเดี๋ยวนี้
โอ้อันแม่จดไว้อันมือนั่นนะ
แม่น
โอ้แหล่เห็นอยู่ของแหล่ก็จดไว้คือกัน
แต่ว่าแม่ก็สิจำได้อยู่ดอกนะว่าแม่สิซื้อหยังจื้อได้อยู่แต่ว่า
แม่จื้อได้บ่ เอาแม่สิหาเฮ็ดหยังคันจื้อได้
บ่ว่าอันแม่แม่สิกลับเอาแม่จดกลับไปกลับมาเพื่อเฮาลอตเตอรี่ตัวใดตัวหนึ่งบ่มีเฮาสิได้แบบอันนั้นแต่ว่าแม่ก็จำได้อยู่ดอก
ป้าป้าแม่เฝ้าไปเถอะแม่โอ้ย
ไปไป อืมไปไป
โอ้ยแหล่เห็นหานั่นนั่นรองเท้าแหล่เขาก็เห็น
ไปหา ไปหาซื้อลอตเตอรี่
จ้าป้าป้าแม่
ไปเพราะว่าเราต้องไปหลายหม่องเด้คันว่าเลขที่เฮาสิซื้อมันบ่มีแม่นบ่ล่ะ
แม่น จ้า
เราก็ต้องไปหลายหม่อง
แต่ว่าเอาแม่นี่แม่คือว่าปิด
ก็ต้องปิดดอกเปิดไว้จังซี่ล่ะ
หาบอก
แม่น
ป้าป้า
ไป
ป้าแม่คะ
อืม
โอ้ยหมวกกันน็อกก็ไม่ได้ใส่ดอกป้ามา
ไปเอาหมวกกันน็อกมาคือสิไปจังซี่เลยติคือบ่ใส่หมวกกันน็อก
อันนี้ละมาเป็นสิละ
เอาสิ
เออ
สิพากันไปจังซี่เลยติ
จ้าเอาแม่คืน
เอา เอา
จ้า
นั่งจังซี่โลดแหละสบายสบายเนาะไป
จ้า <laughs> ไปจ้าจวดจวดนะจ้า
อืม
โอ้ฮอดแล้วแม่ป้าป้า
แม่นนะไปหาเบิ่งลอตเตอรี่
จ้านะคะตามหาลอตเตอรี่ค่ะนะคะพากันหาลอตเตอรี่
มีเลขที่เฮาสิซื้อบ่
นะคะเอานี่มาพ่อพอดี
แม่น
ว่า
มื้อนี้มื้ออัน
มีโตเฮาอันนี่บ่ล่ะแม่
อ๋อเฮาสิเบิ่งว่ามันมีเลขที่อันเฮาสิซื้อบ
เออ่
แม่จำได้อยู่ดอกว่าตัวใหญ่
เออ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 
อืมแต่นี่มันศูนย์เก้าแต่แม่สิเอาศูนย์แปดแปดศูนย์
เออ อันนั้นคือจะมาซื้ออันตัวเดียวนี่แม่ใบเดียวแม่หรือสิซื้อเป็นชุดติคือว่าซื้อเป็นเดียว
อ๋อสิเบิ่ง สิเป็นเดียวนั่นล่ะแต่ว่าเลขที่แม่สิเอามันบ่มีนะเดี๋ยวนี้
ฮะ
ศูนย์แปดจ้ะศูนย์แปดสองเก้าก็ได้มีบ่ลูกสองเก้าสองเก้าอ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่งแผงดิ
ไปเบิ่งแผงนี่
สามเก้าก็ตัวสามเก้า
อันนี้มีแต่สามเก้าสองเก้าบ่มีนะ
สองเก้าไม่มีจ้า
ศูนย์แปดมีบ่ลูก
แล้ว
สองเก้ามีแต่สองหก
แต่สองไม่ใช่แต่ว่า
ห้าสองหกสองเก้า
เลขหกเลขเก้าก็เลขหกอันเดียวกันใช่ไหม
บ่แม่สิซื้อตรงๆนี่ล่ะ
แมน
จ่าย
แม่สิซื้อตรงๆนี่ล่ะ
แมนเออนั่นละตัวนั่นละคือแล้ว
นี่เนาะ
อืมจ้ะ
บ่แม่สิหาเบิ่งตัวแปดต้องแบบนั้นแม่รู้บ่มี ใบเดียว
เออ
เอาตัวนี้เนาะเก้าสองหกเนาะ
เออตัวนี่ล่ะแม่ โอเค
เอาตัวนี้แม่นเอากับนี่
เออ
จักบาทลูก
นักเลงเด้อ
ใบละร้อย
อยากเทหก
เอาใบนี้แล้วนะลูกเนาะ
จ้า
เอาฉีกแล้วก็ต้องเอาตัวเนาะลูก
คือมาหาสองหกนั่นเนี่ย
เออค่ะ
หาสองหก
เมื่อยแล้วเมื่อยเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วโอ๊ย โอ้ยเมื่อยเนาะแม่
แมนไปหาซื้อลอตเตอรี่
ไปเสื้อเราจึงมีจะแม่นเมื่อยคักเมื่อยแน่
แมนอัน
แต่ว่าเฮาก็ได้สมใจเฮาอยู่ที่แม่ขา
แมนแต่ว่าอันเฮาอันไปหาแผงน้อย
โอ้ยเมื่อยหนักก่อน
ซื้อเพราะว่าแผงใหญ่มันต้องเข้าในเมืองนะลูก
จ้า
อัน
เออ
มันก็บ่มีเห็นบ่แม่ถามเลขใดก็หมดที่เลขที่เฮาอันจดไว้
แม่น เลขได้ก็เบิด เฮาก็สิได้ไปหาอีกติ
ก็ อันบ่
เฮาก็สิได้ไปหาเลขอีกอยู่ดิแม่
บ่บ่ไปแล้วซื้อซื้อทิมไว้อันแค่นี้ก็พอ
เออ แต่ว่าแม่เคยแม่เคยซื้อถิ่มไว้ก่อนอะไรซื้อถิ่มไว้แค่เฮาไปหาเพิ่มซื่อๆเนาะแม่เนาะ
แม่นแม่น
อืมเอ้ย
อืม
โอ้จะแม่นบุญหัวลานทับที่ว่าเฮาได้เลขอยู่เนาะแม่เนาะ
เออแต่ว่าได้ได้ก็ได้บ่ตรงที่เฮาอันต้องการดอกว่าแต่เพื่อบ่แน่ดอกเสี่ยงดวงไปเนาะ
แม่นจ้ะ
แม่นเฮาบ่ได้ว่าอัน ต้องเน้นที่เฮาซื้อคือที่เฮาเขียนไว้อะนะ
จ้ะจะได้เฮากับ เฮาได้หวยสมความมุ่งมา่ปรารถนาแล้ว
แม่น
เฮาก็รอลุ้นเลขตัวเนาะ
ก็รอลุ้นแหล้วมื้อนี้
อืม
เฮาก็เสี่ยงไว้ทุกงวดก็บ่เป็นหยังดอกอันลอตเตอรี่น่ะเพราะว่ามันมีทางถูกหลายทาง
จ้ะ ค่ะ
ทั้งรางวัลทั้งสองตัวสามตัวแม่นบ่ล่ะ
เอา จ้า
อืม
เอาเอาสิวันนี้เฮามาแบบว่า มารอลุ้นเลขนำกัน
แม่น
ส่วนพี่ส่วนน้องรอลุ้นหวยรัฐบาลนำกันเด้อค่ะมื้อนี้นะคะ
มื้อนี้บ่ต้องไปไสดอกมื้อนี้หวยออก
เป็นวันที่หนึ่งนะคะ วันที่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
เออ เออ
ยังไงก็ฝากติดตามช่อง YouTube บ้านเสาวนีชุนเจแอดบ้านเสาวนี และก็ช่อง YouTube ย่าแหล่ตาเหลี่ยมน้ำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายจ้า
เจอกันช่วงลุ้นหวยค่ะ
บ๊ายบาย
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ